โอเคครับผมกราบสวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาเล่นเกม Minecraft อี พี สองนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้จะย้ายบ้านกันนะครับผมเพราะว่าอยู่ไม่ได้จริงๆนะ บ้านนี้นะครับ มีแต่ตัวอะไรไม่รู้เต็มๆมากเลย นะครับพูดอะไรไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลย แล้วครับบ้านนี้จะเป็นที่พักพิงนะครับ ไม่มีใครเกิดแน่นอน แล้วตัวอะไรมันร้องอ่ะ มีไม้อยู่ชุดกว่าๆไม่ถึงชุดสิไม่ถึงชุดครับไม่เป็นไร นะครับเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านบนภูเขานะครับ เพื่อที่ซอมบี้มันจะไม่ขึ้นมานะ ก็ต้องขยายอาณาเขตด้วยนะครับ แต่ว่าระหว่างทางตอนที่เราจะขึ้นเขานะครับผมเราต้องตัดต้นไม้ไปด้วยนะ นี่ตัดไปเรื่อยๆนะ โอเค ตัดเสร็จแล้วครับ ขึ้นไปข้างบนต่อ คนยากแท้ ดูดวงอาทิตย์สิสีชมพูอย่างกับไอศครีมนะ นี่ครับภูเขาที่เราจะอยู่ภูเขานี้นี่เอง ไม่เรียกว่าภูเขาด้วยครับเรียกว่าหน้าผา จะสร้างบ้านอยู่สักตรงไหนดีนะตรงนี้แล้วกันครับ อ้าวโอ้โหเหวลงไปเนี่ย ไปข้างบนครับ อุ้ยหรือว่าจะสร้างตรงนี้ดี ตรงนี้ดีกว่าครับ มันจะดีต่อชีวิตและทรัพย์สิน ตรงไหนวะเนี่ย ปึ๊บไปแล้วครับถึงว่าแถวนี้จะมีไก่เยอะมากเลย ฆ่าไป ครับตัวหนึ่งฆ่าไป ฆ่าไป โอเคสวัสดีไก่ ฆ่าไป นะครับต้องการแกะมากเลยตอนนี้ ไม่มีแกะ แต่ไม่เป็นไรนะ เราจะสร้างบ้านตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องขุดหินสักหน่อยนึง โอ้ย ไม่สบาย นิดนึงนะครับเจ็บคอด้วย นะครับขุดหินไปเรื่อยๆเลย กระตุกเรื่อยๆเลยด้วยกันนะครับ โอเคผมตอนนี้ก็ขุดมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ไปหาไม้มาประมาณครึ่งชุดนะ นะครับ ก็ขุดไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับผมยุคโควิดนะก็อยู่ในบ้านมีเวลาแคสเกมมากขึ้นนะครับผมแล้วก็มีอาชีพใหม่ๆแบบทำกับข้าวเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดีขึ้นนะ พูดอะไรของผมเนี่ย โอเคครับตอนนี้ขุดใกล้เสร็จแล้วนะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะครับผมไปไหนอย่าลืมใส่แมสนะครับ แล้วก็กลับบ้านมาต้องรีบอาบน้ำล้างมือด้วยนะครับ ที่เราเผื่อเราเรามีเชื้อโรคมาครับผมเราก็ต้องรีบอาบน้ำเพื่อที่ให้เชื้อโรคออกจากร่างกายนะครับ โอเคตอนนี้ก็ขุดเสร็จแล้วนะ ไปครับผม ไม้เอาแค่นี้พอก่อน เอ้ยไม่ใช่เอาไก่มาดิ เอานี้มานะครับผมเราสร้างบ้านเล็กๆก่อนนะ เอามานี่ปึ๊บสองสาม สามบล็อกครับ นี่ก็สามบล็อกเหมือนกันนะหนึ่งสองสามแล้วก็เดินไปสักหน่อยหนึ่งตรงนี้โอเค ตรงนี้ก่อนหนึ่งสองสาม ตรงตรงนั้นนะครับผมตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้ หนึ่งสองสามโอเค ได้เสาบ้านแล้วมันก็ทำไมมันกระตุกขนาดนี้เนี่ย ครับ ต่อไปก็เดี๋ยวสร้างหลังคาตรงนี้ก่อนนะ สักหน่อยนึงนะครับไม่รู้ไม้จะพอหรือเปล่าเนี่ยผมว่าไม่พอแน่เลย พอไหม ผมว่าไม่นะ ไม่จริงด้วยนะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปหาไม้ตัดก่อนนะ ขวานเราอยู่นี่นะ ไม้ข้างล่างยังเหลืออยู่เต็มเลยนะครับ โอเค ฝูงไก่ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค นะครับตัดไปเรื่อยๆเลยเนาะ โอเค โอเคถึงเวลาต่อเติมบ้านต่อโอเคเสร็จแล้ว ทำไมบ้านเราดู ทำไมบ้านเราดูแปลกๆเหมือนกันนั่นเนี่ยไม่เป็นไรครับ โอเค ต่อบล็อกครับ มีสองบล็อกนะเพื่อทำเป็นประตูนะ แล้วก็ต่อนี้มา โอเคครับ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ไม้ไม่พออีกแล้วแน่เลย นะครับ เพราะบ้านเราต้องใช้ไม้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะ หรือว่าเราจะเอาหลังคาเป็นหินดีเพราะหินเราเยอะอยู่นะครับไม่เป็นไรเราเอาหลังคาเป็นหินก็ได้นะ แต่ว่าตอนนี้เราต้องไปขุด crafting table มาก่อนนะเพราะผมวางไปตรงนี้สองกล่อง ปึ๊บ โอเค ไปครับต่อไปเข้าบ้าน เอาฟัก crafting table นะครับ ลิ้นพันหมดแล้วเนี่ย วางไปตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ตอนนี้เราก็ต้องทำประตูก่อน นะครับ ประตูก็มีแล้วนี่แต่ว่าเราไม่พอนะ เออเราต้องถมพื้นก่อนนี่นะ นะครับ กดพื้นไปก่อนนะเดี๋ยวขอเวลาถมพื้นแป๊บนึงนะครับโอเค ถมไปเรื่อยกดกดพื้นไปก่อน จะมืดอีกแล้วเนี่ย โถ่เอ้ย อะไรครับขอเวลาขุดพื้นก่อนนะ ขุดไปครับแต่มันก็ดีขึ้นเอง แต่ว่าก่อนอื่นเราควรจะสร้างหลังคาก่อนดีไหม นี่ก็จะมืดแล้วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ผม ขอนี้อุดแล้วกัน ไม่เป็นไรเอาพื้นนี้ไปก่อนครับ มันก็เหมือนกันแหละนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาไปหาทรัพยากรแป๊บนึงนะครับโอเค โอเคครับตอนนี้เราหาอุปกรณ์ของมาได้นิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะถมบ้านต่อเอ้ยไม่ใช่เอาจะเอานี้อุดต่อนะครับ โอเคแล้วผมจะลงบ้านยังไงเนี่ยเอาลงได้ละ โอเคครับ โอเค ไปเลยครับ จะเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว โอเคครับ แต่เราต้องรีบคราฟไฟก่อนนะ มีแล้วนี่ไฟครับ เดี๋ยวจะมี monster เกิดนะ อ่ะ วางงี้เลยนะครับ แล้วก็เอาไฟสักหน่อยหนึ่ง คราฟเป็นดาบเลย ติดไว้ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ออกครับ ตรงนี้ นี่สิ โอเค ปักให้มันทั่วบ้านเลยครับ อุ้ย ตรงนั้นรู้สึกว่าจะมีถ้ำอันใหญ่อยู่นะ แต่ผมไม่รู้ว่าจะมีทรัพยากรอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เราอยู่ในบ้านกันไปก่อนนะครับ อี พี นี้ก็สร้างบ้านเฉยๆนะ ต่อไปก็คราฟไม้มาก่อนครับ กล่อง กล่องเราอยู่ในอันดันเจียนเราไม่ได้มา ไว้สักสองกล่องครับ มา ไว้ตรงนี้ เอาวางพิษนะครับ ฟ้าฟ้าโอเค ใส่ของที่ไม่จำเป็นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูบ้านกันนะครับ ตอนนี้บ้านเราก็เสร็จแล้ว ไหนดูสิ ดูมุมนี้ครับ น่าจะน่าจะสวยอยู่ ดูข้างบนดีกว่า เดี๋ยวเอาบล็อกหินก่อนนะ มาเดี๋ยวดาบ โอเค นะครับ ต่อดูบ้านหน่อย เดี๋ยวขอต่อดูข้างบนก่อนนะ ตรงนี้ก่อน ฮึบ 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 สาม สอง หนึ่ง โอเค นี่ บ้านแสนสวยครับ สุดยอด โอเค กระตุกสุดยอดเหมือนกันนะครับ โอเค สำหรับวันนี้เราต้องขอลากันไปก่อนนะครับผม เจอกัน อี พี หน้านะครับ อี พี สาม นะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะลงวันอื่นนะครับ ลงคลิปทุกทุกๆวันนะครับ วันละคลิปนะครับผม วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ กู๊ดบายครับ